สวัสดีค่ะเด็กๆ ก็มาพบกับครูแพรสอนวิทย์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูแพรจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องส่วนประกอบของดอกค่ะ ส่วนประกอบของดอกนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สี่ ส่วนด้วยกันค่ะ จะประกอบไปด้วย ส่วนที่หนึ่งนะคะ เกสรเพศเมียนะคะ เกสรเพศเมียนะคะ ก็จะมีส่วนประกอบแยกย่อยนะคะ ได้แก่ยอดเกสรเพศเมีย ก้านชูเกสรเพศเมีย รังไข่ แล้วก็ออวุลค่ะ เกสรเพศเมียนะคะ ก็จะมีหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียค่ะ ต่อไปส่วนประกอบที่สองนะคะ นั่นก็คือเกสรเพศผู้ค่ะ เกสรเพศผู้นะคะ ก็จะมีส่วนประกอบแยกย่อยออกอีกนะคะ นั่นคือได้แก่ ก้านชูอับเรนูค่ะ แล้วก็อับเรนูนั่นเองนะคะ เกสรเพศผู้นะคะ ก็จะมีหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ค่ะ ต่อไปส่วนประกอบที่สามนะคะ นั่นก็คือกลีบดอกค่ะ กลีบดอกนะคะ แต่ละดอกเนี่ยก็จะมีสีสันที่แตกต่างกันออกไปค่ะ อาจจะมีสีเหลืองนะคะ สีชมพู สีขาว สีแดงก็ได้นะคะ หน้าที่ของกลีบดอกนะคะ นั่นก็คือเอาไว้เพื่อล่อแมลงให้มาผสมเกสรนั่นเองค่ะ ส่วนประกอบสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือกลีบเลี้ยงนั่นเองนะคะ กลีบเลี้ยงจะมีหน้าที่นะคะ ห่อหุ้มกลีบดอกอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อป้องกันอันตรายจากแมลงค่ะ อ่า เป็นไงคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้ทราบเกี่ยวกับส่วนประกอบของดอกไปแล้วใช่ไหมคะ ส่วนประกอบของดอกทั้งหมดนะคะ ก็มีทั้งหมด สี่ ส่วนด้วยกันนะคะ แล้วก็ทำหน้าที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ครูแพรหวังว่าวันนี้เด็กๆทุกคนจะได้รับความรู้แล้วก็สนุกกับการเรียนในครั้งนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย